สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ วันนี้เรามีคดีปริศนาที่แสนสุดสยองมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ คดีนี้เป็นคดีที่สุดสยอง และเป็นปริศนามาอย่างยาวนาน การเสียชีวิตของเด็กชายลึกลับในคดี เป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้าหรือเป็นการฆ่าที่โหดร้ายโดยเจตนากันแน่ และใครเป็นคนที่ฆ่าเขาและฆ่าทำไม และทำไมต้องจัดศพให้อยู่ในสภาพที่พิสดารด้วยการเปลือยร่างของเด็กชาย ยัดใส่ในกล่องกระดาษแข็ง แล้วนำไปทิ้งในที่รกร้าง และที่น่าพิสดารไปกว่านั้นคือ เด็กชายคนที่ตายคนนี้เป็นใครกันแน่ และทำไมไม่มีรายงานว่าเด็กหายเลย และก็ไม่มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเด็กคนนี้เลย แม้ว่าคำถามเหล่านี้จะเป็นคำถามที่ง่าย แต่กลับทำให้หลายๆฝ่ายที่พยายามไขปริศนาต่างเกิดความสงสัย กว่า 4 ทศวรรษที่ผ่านมา ความตายอย่างลึกลับของเด็กชายไม่ได้รับการไขปริศนา จนคดีนี้ได้กลายเป็นคดีที่ลึกลับที่สุดในแฟ้มอาชญากรรมในประเทศสหรัฐอเมริกา ในศตวรรษที่ 20 ที่แม้แต่นักสืบคดีฆาตกรรมในฟิลาเดลเฟีย FBI องค์กรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการไขปริศนาของคดีฆาตกรรม ก็ยังไม่สามารถไขคดีนี้ได้ ในปี 1957 ณ ถนนซัสเควฮานา ถนนแคบๆที่พบอยู่ทั่วไปในฟ็อกเชส ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลาเดลเฟีย ในตอนนั้นถนนแห่งนี้ยังไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์เท่าไหร่นัก อย่างมากก็แค่มีเสาไฟทำให้สองข้างทางเต็มไปด้วยป่ารก และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กจำพวกกระต่ายหรือหนู จึงเป็นที่นิยมของคนในแถบนั้น ที่นิยมจะออกมาล่าสัตว์เป็นงานอดิเรก นอกจากนั้นยังเป็นที่ทิ้งขยะอีกด้วย ส่งผลทำให้บรรยากาศในที่แห่งนี้ค่อนข้างจะรกร้างและวังเวง จึงไม่แปลกอะไรที่จะมีใครสักคนที่จะเอาศพมนุษย์ไปทิ้งไว้ที่บริเวณแห่งนี้ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ เฟเดริก เจ เบโนนิก นักเรียนจากมหาวิทยาลัยอายุ 26 ปี เขาได้ขับรถไปตามถนนทางทิศตะวันตกในช่วงบ่ายของวันจันทร์ เวลาประมาณ 15:15 น.เขาได้เห็นกระต่ายกระโดดออกจากพุ่มไม้ เขาคิดว่าจะหยุดรถเพื่อที่จะไล่มัน ในขณะที่เขาจอดรถและกำลังจะออกมาจากรถ เขาก็ได้วางกับดักหนู และในตอนนั้นเองเขาก็ได้เห็นกล่องกระดาษแข็งขนาดใหญ่ และเขาได้สะดุดกับสิ่งที่ยื่นออกมาจากกล่อง ตอนแรกเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นตุ๊กตายาง แต่พอเขามองมันอีกที กลับพบว่าเป็นศพของเด็กจริงๆ แต่ชายหนุ่มกลับไม่แจ้งตำรวจโดยทันที เพราะว่าการหาหนูนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และตำรวจยังคงสืบทราบอีกว่า เด็กหนุ่มคนดังกล่าวยังมีนิสัยที่ชอบแอบมองผู้หญิงในบริเวณสถานศึกษาที่ตั้งอยู่แถวนั้น จนกระทั่งเช้าวันต่อมาเวลาประมาณ 10 โมง เจ้าหน้าที่ตำรวจถึงได้รับแจ้งความว่าพบศพเด็กชายในกล่อง จากนักศึกษามหาวิทยาลัย เมื่อตำรวจได้รับแจ้งความก็รีบไปยังที่เกิดเหตุโดยทันที และมีการพบศพเด็กชายลึกลับ ไม่ทราบชื่อ ผิวขาว อายุประมาณ 4-6 ปี อยู่ในสภาพที่เปลือยกาย ร่างถูกห่อด้วยผ้าห่มเก่าๆลายสก๊อต ราคาถูก นอนหงายหน้าอยู่ในกล่องกระดาษขนาดใหญ่ ถ้าดูแบบเผินๆ จะเหมือนตุ๊กตายางที่ถูกทิ้งมากกว่าที่จะเป็นศพของคนจริงๆ เนื่องจากกล่องและผ้าห่มปิดมิดชิด ทำให้การมองเห็นแบบไม่ชัด อีกทั้งสถานที่ทิ้งยังเป็นที่รกร้าง และยังเป็นที่ทิ้งขยะข้างทาง ร่างกายของเด็กแห้งและสะอาด แขนของเด็กถูกพับอย่างระมัดระวัง เล็บมือและทรงผมถูกตัดสั้นและเรียบร้อย แม้ว่าผมนั้นจะขาดแหว่งหายไป คาดว่ามีคนตัดและฝีมือการตัดไม่ค่อยดีนัก และน่าจะตัดในช่วงที่เขาตายแล้ว เด็กมีความสูงประมาณ 101 เซน หนักประมาณ 13.61 กิโลกรัม มีตาสีฟ้าผิวขาวซีด คาดว่าน่าจะเป็นโรคขาดสารอาหาร จากการตรวจสอบเด็กน่าจะไม่ได้กินอาหาร 2 หรือ 3 ชั่วโมงก่อนตาย เด็กมีผมสีน้ำตาลอ่อน หรือผมบลอนด์ และมันเพิ่งได้รับการตัดเมื่อเร็วๆนี้ เหมือนกับว่ามีคนเจตนาที่พยายามจะปกปิดตัวตนของเด็ก แต่ก็เชื่อว่าเด็กผู้ตายน่าจะได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ศพเด็กมีบาดแผลทั่วร่างโดยเฉพาะบนหัวและใบหน้าที่ดูรุนแรงมากที่สุด ทำให้ใบหน้าของเด็กบอบช้ำและบวม และนอกจากนี้ยังมีรอยแผลบนร่างกายของเด็กคนนี้ถึง 7 แห่ง และที่น่าพิสดารคือ ร่างของเด็กชายคนนี้แห้งสะอาด มีรอยย่นหยาบที่ฝ่าเท้าแสดงให้เห็นว่าเด็กชายคนนี้ถูกแช่น้ำเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะเสียชีวิต ส่วนการชันสูตรระยะเวลาการเสียชีวิตของเด็กนั้น ระบุได้ยากเพราะว่าจากสภาพอากาศที่เย็นทำให้ระบุระยะเวลาการตายของเด็กเป็นไปได้หลายทาง เด็กอาจจะตายมาแล้ว 2-3 วัน หรือ 2-3 สัปดาห์ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ด้วยสภาพศพของเด็กชายนั้น ดูก็รู้เลยว่าน่าพิศวงและน่าเวทนาเป็นอย่างมาก ตำรวจบางคนได้บรรยายบรรยากาศในวันนั้นไว้ว่า ผมเคยมีประสบการณ์ร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สองมาก่อน ผมเห็นคนจำนวนมากที่ถูกทำร้ายร่างกาย แต่ในกรณีนี้ผมได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ตำรวจบางนายคิดว่าคดีนี้คงจะเป็นคดีธรรมดาที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก เด็กผู้ตายน่าจะเป็นเด็กแถวๆนั้น และคดีจะจบลงภายในไม่กี่เดือน แต่ปรากฏว่า1เดือน2เดือนผ่านไป คดีของเด็กชายลึกลับก็ยังไม่สามารถไขคดีให้กระจ่างได้ และมันก็ได้กลายเป็นคดีลึกลับอีกหนึ่งคดีในประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกา สาเหตุที่ทำให้คดีของเด็กชายในกล่องนี้ลึกลับ นอกจากหลักฐานทางกายภาพที่ตำรวจพบ และในด้านหลักฐานที่สำคัญของคดี สิ่งแรกคือ กล่องกระดาษแข็งขนาดใหญ่ ที่เด็กชายถูกยัดไว้นั้นเป็นกล่องบรรจุเปลเด็กทารกจาก JC Penney ผลิตเมื่อวันที่ 25 เดือน 11 ปี 1956 และน่าจะถูกขายในระหว่างวันที่ 12 เดือน 3 ปี 1956 ตัวกล่องค่อนข้างเปราะบาง ในตอนที่พบศพเด็กในกล่องนั้น กล่องยังคงสภาพดีและแห้ง แม้ว่าข้างในจะชื้นนิดหน่อย แต่ก็ยังคงสภาพดีอยู่ และไม่สามารถสาวถึงตัวผู้ซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้ เนื่องจากไม่มีการระบุชื่อผู้ซื้อ กล่องถูกนำไปยังห้องแลบของ FBI เพื่อตรวจสอบ และผลปรากฏว่าไม่พบร่องรอยที่น่าสงสัยใดๆทั้งสิ้น ส่วนผ้าห่มที่ใช้คลุมเด็กชายนั้น ตัวผ้าทำมาจากกำมะหยี่สีจาง จากผ้าฝ้ายเกรดต่ำราคาถูก และออกแบบลายสก๊อตลายเพชร มีทั้งสีเขียว สีน้ำตาล และสีขาว ผ้าห่มถูกซักทำให้สะอาดสะอ้านแต่บางส่วนของตัวผ้าหายไป จากการตรวจสอบที่มาของผ้า พบว่ามาจากโรงงานทอผ้าแห่งหนึ่งในประเทศแคนาดา แต่ก็ไม่สามารถเจาะจงตัวผู้ซื้อได้ ใกล้ๆกับพุ่มไม้ที่พบหมวกของเด็กชาย เจ้าหน้าที่พบหมวกลูกฟูกสีฟ้า สายหนังและหัวเข็มขัด ซึ่งน่าจะเป็นของเด็กชาย หมวกดังกล่าวถูกส่งไปยังห้องแลบของ FBI แต่ก็ไม่พบอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับรูปคดีเท่าไหร่นัก แต่หมวกดังกล่าวก็ถูกนำมาลงโปสเตอร์ พร้อมกับรูปของเด็กชาย และต่อมามีการเพิ่มกำลังตำรวจเข้ามาในพื้นที่อีกหลายนาย เพื่อตรวจสอบและค้นหาหลักฐานของเด็กชายในกล่องอย่างละเอียดและถี่ถ้วน เจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ป่ารกร้าง ไปจนถึงอาคารร้างและพื้นที่อาศัยบริเวณนั้นเกือบทุกจุด แต่ก็ไม่พบอะไรที่น่าสนใจ หลักฐานที่พอจะเก็บได้คงจะเป็นหลักฐานที่ตกอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าสีขาว รองเท้าเด็กสีดำ ผ้าพันคอเด็ก และผ้ากำมะหยี่สีเหลือง ที่เป็นเสื้อของเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งขนาดของเสื้อพบว่ามีขนาดพอดีกับศพของเด็กชายผู้ตาย แต่ผลจากการนำเสื้อดังกล่าวไปตรวจสอบ พบว่าหลักฐานบนเสื้อไม่ตรงกับศพของเด็กชาย จากการชันสูตรศพอย่างละเอียด พบว่ากระดูกไม่หัก แต่พบกากน้ำตาลเข้มในหลอดอาหาร ซึ่งคาดว่าเด็กอาจจะมีการอาเจียนก่อนตาย ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายทางเพศ ร่างกายมีบาดแผลบนหน้าอกข้างซ้าย ข้อเท้าและขาหนีบ ที่น่าจะเกิดจากการผ่าตัด นอกจากนั้นก็เป็นแผลปกติที่พบในเด็กที่ชอบเล่นซน จากข้อสันนิษฐานจากผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่าย ได้ระบุว่าเด็กชายคนนี้ได้รับอาหารน้อย และอาจจะมีการเข้าเฝือกก่อนตาย อายุของเขาน่าจะประมาณ 4-5 ปี ชาติกำเนิดของเขาน่าจะมาจากประเทศในตะวันตกเฉียงเหนือ หรือตะวันตกกลางหรือยุโรป อาจจะเป็นสแกนดิเนเวีย เยอรมันตะวันตก อังกฤษ หรือสกอตแลนด์ สิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งคือการหาชื่อจริงของเด็กชายในกล่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ในฟิลาเดลเฟียพยายามหาข้อมูลของเด็กจากหลายๆแห่ง ที่ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเด็กที่ถูกลักพาตัวมา แล้วนำมาฆ่าทิ้ง หรือไม่ก็เป็นเด็กแถวๆนั้น แต่ปรากฏว่าสืบไปสืบมาก็มืดแปดด้าน ไม่มีรายงานว่าเด็กหาย ไม่มีใครสามารถระบุตัวตนของเด็กชายได้ ข้อมูลและหลักฐานที่ระบุตัวตนของเด็กชายก็ไม่มีเลย แม้คดีของเด็กชายเริ่มมืดแปดด้าน หลายๆฝ่ายก็เริ่มให้ความสนใจที่จะเข้ามาช่วยเหลือ และยังได้รับความสนใจจาก FBI สมาคมแพทย์ของอเมริกา สื่อมวลชนทั้งในและนอกประเทศ และรวมถึงองค์กรด้านอาชญากรรมต่างๆ เด็กชายในกล่องมีรอยนิ้วมือนิ้วเท้าและนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีรอยแผลเป็นของเด็ก ซึ่งน่าจะมีประวัติการรักษาของโรงพยาบาลไหนบ้าง และนอกจากนี้ยังใช้แสงอุลตราไวโอเลตส่องที่ตาซ้ายพบว่าเด็กน่าจะมีการรักษาโรคตาเรื้อรัง ข้อมูลของเด็กชายถูกส่งไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศ แล้วยังขยายไปที่เม็กซิโก แคนาดา และยุโรป แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเด็กชายคนนี้เป็นใคร ส่วนทางด้านสื่อมวลชนก็มีการลงภาพของเด็กชายผู้ตายลงสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์หรืออินเทอร์เน็ต โปสเตอร์ของเด็กชายที่ถูกถ่ายภาพจากด้านหน้าด้านซ้ายและด้านขวา รูปผ้าลายสก๊อตและหมวกเด็ก พร้อมกับข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ถูกแปะไปทั่วสถานที่ทุกแห่งในฟิลาเดลเฟีย แต่ก็ยังไม่มีใครเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กคนนี้ จนมีบางคนนำศพของเด็กชายมาสวมใส่เสื้อผ้า และถูกจัดวางท่านั่งเพื่อหวังว่าจะมีใครรู้จักหรือจดจำเด็กคนนี้ได้ แต่ก็เหมือนเดิมไม่มีใครรู้จักเด็กคนนี้เลย และก็แน่นอนว่าคดีแบบนี้คงหนีไม่พ้นพวกที่อยากดัง ที่ชอบมาอ้างว่าเป็นฆาตกร มีหลายคนที่พยายามที่จะให้ตำรวจเชื่อว่า ตนเป็นฆาตกรที่ฆ่าเด็กชาย มีทั้งพวกที่อ้างว่าเป็นพี่ชายของเด็ก และอ้างว่าเป็นพ่อแม่ของเด็ก แต่ตำรวจก็ปล่อยคนพวกนี้ไป หลังจากตั้งคำถามไม่กี่คำถาม เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 1955 บุตรชายของทหารอากาศที่ประจำการอยู่ที่มิเชลแอร์ฟอร์ส บัส นิวยอร์ก ชื่อว่าสตีเฟน แคลก ดัมมัน อายุประมาณ 3 ขวบกว่าๆ ได้หายตัวไปในขณะที่เดินช้อปปิ้งกับแม่ในซูเปอร์มาร์เก็ตในนิวยอร์ก ตอนแรกหลายฝ่ายเชื่อว่าเด็กชายในกล่องน่าจะเป็นคนเดียวกับสตีเฟน เนื่องจากเขามีดวงตาสีฟ้าเหมือนกัน ทั้งสองมีรอยแผลเป็นเล็กใต้คางเหมือนกัน และภาพเอ็กซเรย์พบรอยแตกหักเก่าที่แขนซ้ายเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้พวกเขาเชื่อว่าคดีนี้น่าจะปิดได้เสียที แต่หลังจากที่เปรียบเทียบรอยเท้าของเด็กที่ตาย ก็พบว่ามันไม่ได้ตรงกับรอยเท้าของสตีเฟน ทำให้กรณีของสตีเฟนไม่ได้นำมาเกี่ยวข้องกับคดีของเด็กชายในกล่องอีกต่อไป จนกระทั่งปี 2003 ก็มีการตรวจสอบ DNA เปรียบเทียบกับเด็กทั้งสองคนนี้ ผลปรากฏว่าเด็กชายในกล่องไม่ใช่คนเดียวกับสตีเฟนแน่นอน ส่วนคดีของสตีเฟน แคลกดัมมันก็ปิดคดีไม่ได้เช่นกัน ในปี 1961 เคนนีธ อี และไอรีน อเดล ดันลี เป็นคนงานในเทศกาลคาร์นิวัลที่ถูกจับกุมและจำคุกในลอเรน มลรัฐเวอร์จิเนีย ในข้อหาเป็นต้นเหตุทำให้ลูกสาววัย 7 ปีอดอาหาร และปล่อยปละละเลยจนตาย ภายในการสอบสวนที่เข้มข้นทั้งสองสารภาพอีกว่า เขามีส่วนทำให้เด็กถึง 10 คนตายเพราะขาดสารอาหารและปล่อยปละละเลย พวกเขานำศพเด็กไปทิ้งในสถานที่ต่างๆ ในรัฐทางใต้ในที่ร้าง ตอนแรกที่บางคนพยายามเชื่อมโยงคดีนี้กับเด็กชายในกล่อง แต่สุดท้ายก็พบว่าทั้งสองคดีไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงหลายๆคดี หลายๆฝ่ายคาดว่าเกี่ยวข้องกับคดีเด็กชายในกล่อง ไม่ว่าจะเป็นคดีเด็กหายฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเฉพาะเด็ก คดีทารุณเด็ก หากแต่ผลสุดท้ายไม่มีคดีไหนเกี่ยวข้องกับคดีเด็กชายในกล่องแม้แต่น้อย ศพของเด็กชายถูกฝังไว้ในสุสานพอตเตอร์ฟิลด์พร้อมกับโลงเล็กสีขาว เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ปี 1957 ซึ่งศพของเด็กชายอยู่ในชื่อของบุตรชายของนักสืบเจ้าของคดีนี้ ในช่วงปี 1967 ได้มีการขุดศพของเด็กชายขึ้นมา โดยหลายๆฝ่ายพยายามนำเทคโนโลยีการสืบสวนสมัยใหม่มาใช้ในการไขคดีนี้ให้กระจ่าง โดยการตรวจ DNA เพื่อเชื่อมโยงและหาประวัติของเด็กชายในฐานข้อมูล DNA ระดับชาติ แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบแต่อย่างใด เนื่องจากตอนตรวจ DNA ของเด็กชายในกล่องนั้น เนื้อเยื่อส่วนใหญ่เสื่อมสภาพและไม่สามารถตรวจสอบได้ ดังนั้นจึงแก้ปัญหาโดยการสกัด DNA จากฟันเช่นเดียวกับคดีฆาตกรรมอื่นๆ หลายฝ่ายพยายามหาทฤษฎีและข้อสันนิษฐานต่างๆ โดยคดีนี้ได้ถูกตั้งข้อสันนิษฐานไว้2ประการคือ ข้อสันนิษฐานที่1จากเรมิงตัน บริสโต พนักงานสอบสวนจากสำนักงานผู้ตรวจสอบทางการแพทย์ที่พยายามแก้ปริศนาเกี่ยวกับคดีนี้ ถึงขั้นใช้เงินส่วนตัวในการติดตามคดีนี้ จากการสืบสวนของเรมิงตันในปี 1960 เขาได้ค้นพบบ้านอุปถัมภ์เด็กที่เชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กชายในกล่อง ที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น บ้านหลังดังกล่าวที่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว และกำลังอยู่ในช่วงประกาศขาย โดยสิ่งที่พบในบ้านหลังนี้คือ เปลเด็กยี่ห้อ JC Penney และนอกจากนี้เขายังพบผ้าห่มที่แขวนอยู่บนราวตากผ้า ซึ่งคล้ายกับผ้าห่มที่ห่อตัวเด็กชายในกล่อง ทำให้เขาสันนิษฐานว่าเด็กอาจจะเป็นลูกของลูกสาวใจแตกของเจ้าของบ้าน ที่นำเด็กไปทิ้งเพราะไม่อยากมีมลทิน และเชื่อว่าครอบครัวอุปถัมภ์น่าจะมีส่วนในการตายของเด็กด้วย แม้ว่าข้อสันนิษฐานนี้จะมีน้ำหนัก แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดมายืนยันได้ และนอกจากนี้จากการสอบถามพยานที่เป็นครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าครอบครัวนี้มีความเกี่ยวข้องกับเด็กหรือไม่ และข้อสันนิษฐานที่2 เมื่อมีหญิงคนหนึ่งที่ใช้ชื่อเล่นว่าเอ็ม เธอได้อ้างว่าเป็นแม่ของเด็กชายที่ตาย โดยเธอได้เล่าว่าในช่วงฤดูร้อนของปี 1954 เธอได้ซื้อตัวเด็กมาจากพ่อแม่ที่แท้จริง และได้ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าโจนาธาน ในช่วง2 ปีครึ่งเด็กคนนี้ถูกล่วงละเมิดทางกาย และทางเพศอย่างรุนแรง ก่อนที่จะถูกฆ่าโดยการทุบและจับกดน้ำในอ่างน้ำ จากนั้นเอ็มแม่ของเด็กก็ได้ตัดผมของเด็กชายคนนี้ออก ในรายงานของตำรวจระบุว่า คนที่ตัดผมของเด็กไม่ได้เป็นมืออาชีพ เธอทิ้งร่างของเด็กชายในพื้นที่เงียบสงบในฟลอเซต ตำรวจได้พิจารณาเรื่องที่เอ็มเล่าจนเกือบจะเชื่อ เพราะว่ามีหลายจุดที่เหมือนกับข้อเท็จจริงของคดีนี้ แต่ก็มีปัญหาคือเอ็มมีพยานหลักฐานที่อยู่ และนอกจากนี้เธอยังมีประวัติการป่วยทางจิต อีกทั้งเมื่อสอบถามเพื่อนบ้านก็ปฏิเสธว่าไม่เคยพบเห็นคนดังกล่าว อาศัยอยู่ในบ้านของเธอ ในตอนเย็นของวันเสาร์ที่ 3 ตุลาคม ปี 1998 รายการโทรทัศน์แนวตามล่าหาความจริงของคดีดัง ที่ได้รับความนิยมในอเมริกา เปิดเวทีสาธารณะให้ผู้ชมทางบ้านส่งข้อความและความคิดเห็น หรือความรู้สึกของคดีเด็กชายในกล่อง ผลปรากฏว่าคดีนี้ได้รับเสียงตอบรับอย่างมหาศาลจากผู้ชมทางบ้าน แม้ว่าคดีนี้จะผ่านไปหลายปีแล้ว จนต้องขยายเวลาอีก2สัปดาห์เพิ่มเติม โดยข้อความส่วนใหญ่ที่ถูกส่งมาเป็นข้อสันนิษฐานหลากหลายที่นิยมของประชาชน เช่นเด็กชายคนนี้น่าจะมาจากโรงพยาบาลที่รักษาคนยากไร้และนำไปทิ้ง เพื่อไม่อยากเสียค่าใช้จ่าย คนที่ทิ้งเด็กน่าจะเป็นคนในท้องถิ่นและจุดใกล้เคียงที่เกิดเหตุ เด็กชายในกล่องเป็นเด็กจรจัดที่ถูกทิ้งอยู่ในบ้านอุปถัมภ์ แต่ผู้ปกครองเด็กนั้นเป็นคนโหดร้ายที่ชอบทุบตีเด็ก จนกระทั่งวันเกิดเหตุได้ทุบตีเด็กคนนี้จนตาย เด็กชายในกล่องน่าจะเป็นเด็กที่อยู่ในบ้านหรือสถานที่ตัดขาดจากสังคมภายนอก ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครจำเด็กคนนี้ได้ นอกเสียจากคนที่เลี้ยงเด็กชาย เด็กชายในกล่องเป็นเด็กในคณะละครสัตว์ ทางการได้ปกปิดข้อมูลลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเด็กชายในกล่อง ไม่ให้ประชาชนทราบ หลังจากคดีนี้ใช้เวลาสืบสวนมาเป็นเวลานาน ในที่สุดวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2023 ตำรวจเมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย ได้ออกมาแถลงข่าวเรื่องราวใหม่ของคดีฆาตกรรมปริศนาสุดโหด ที่ค้างคามาเป็นระยะเวลานานถึง 65 ปี และนับว่านานที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองฟิลาเดลเฟีย เหยื่อของคดีนี้ซึ่งเป็นเพียงเด็กชายอายุ 4 ขวบ ได้รับการตั้งฉายาว่าเด็กชายในกล่องกระดาษ เนื่องจากศพของหนูน้อยถูกพบในกล่องกระดาษ ซึ่งถูกทิ้งไว้ในป่าโดยมีผ้าห่มคลุมร่างเอาไว้ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 1957 ในเขตฟรอกเซส เมืองฟิลาเดลเฟีย จากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่าเด็กชายเสียชีวิตจากการถูกทุบตีอย่างโหดเหี้ยม ทีมสืบสวนต้องรอมากกว่าครึ่งศตวรรษกว่าจะมีเทคโนโลยีช่วยให้สืบหาตัวตนของเด็กชายได้สำเร็จ ซึ่งตำรวจประกาศในงานแถลงข่าวว่า ชื่อของเด็กชายคือโจเซฟ ออกัสตัส ซาเลริ ปัจจุบันพ่อแม่ของหนูน้อยเสียชีวิตไปหมดแล้ว แต่จากการสืบร่องรอยของหนูน้อยโจเซฟ พบว่าเด็กชายเคยอาศัยอยู่ในเขตตะวันตกของฟิลาเดลเฟีย ใกล้กับตลาดแถวถนนสายที่ 61 แต่อย่างไรก็ตามตำรวจก็ยังไม่ปิดคดี เพราะยังไม่สามารถระบุตัวตนฆาตกรของคดีได้อย่างแน่ชัด ถึงแม้ว่าตำรวจจะมีเบาะแสอยู่บ้างก็ตาม ซึ่งทีมตำรวจกล่าวว่าการสืบหาตัวฆาตกรนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากลำบากมาก ร้อยตำรวจเอกเจสันสมิธจากทีมตำรวจฟิลาเดลเฟียกล่าวว่า ถ้าหากเมื่อ 20 ปีก่อน มีเทคโนโลยีแบบที่ใช้กันอยู่ในตอนนี้สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะเมื่อตำรวจสามารถระบุตัวตนผู้ตายได้ ก็จะมีร่องรอยให้สืบต่อจากสมาชิกของครอบครัว ซึ่งพอเวลาล่วงเลยมาถึงตอนนี้ สมาชิกครอบครัวของเด็กชายที่มีอายุมากที่จะจดจำข้อมูลเกี่ยวกับเด็กน้อย หรือเหตุการณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้อาจจะเสียชีวิตไปหมดแล้ว ทีมตำรวจระบุรายละเอียดของเด็กชาย โจเซฟไม่มากนัก โดยบอกเพียงว่าเขาเกิดเมื่อวันที่ 13 มกราคม ปี 1953 และปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดของครอบครัวผู้ตาย รวมถึงปฏิกิริยาของสมาชิกของคนในครอบครัว เมื่อได้รับการแจ้งข้อมูลจากตำรวจ แม้ว่าตำรวจจะยังไม่สามารถให้คำตอบที่แน่ชัดได้ว่าใครคือฆาตกร แต่ก็คาดถึงตัวบุคคลที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเอาไว้แล้ว โดยที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ เนื่องจากคดีนี้ยังมีการสืบสวนต่อเนื่อง และการเปิดเผยข้อมูลในครั้งนี้ก็มีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนที่อาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเด็กชายผู้ตกเป็นเหยื่อ ช่วยแจ้งเบาะแสมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะประชาชนในกลุ่มอายุ 70-80 ปี ซึ่งน่าจะพอจดจำเหตุการณ์หรือรู้ข้อมูลของเด็กชายได้ และเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยไขปริศนาบางส่วนของหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่ปิดไม่ลง ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของสหรัฐคดีนี้คือ เทคโนโลยี DNA ยุคใหม่ และความช่วยเหลือจากทีมนักสืบอาสาสมัครท้องถิ่น ที่ช่วยกันคัดกรองกลุ่มคนที่น่าจะเป็นญาติและครอบครัวของผู้ตาย คอลีน ฟิตแพทริก หนึ่งในสมาชิกของทีมนักสืบสมัครเล่นเหล่านี้ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติพันธุกรรม และเป็นผู้ทำงานอย่างยากลำบาก เพื่อประกอบ DNA ที่อยู่ในสภาพที่แย่มากของเด็กชาย ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พอที่จะรับการทดสอบ เพื่อหาข้อมูลพันธุกรรมได้ ซึ่งเธอต้องใช้เวลานานถึง 2 ปีครึ่ง ในการวิเคราะห์ของฟิตแพทริกให้ข้อมูลพันธุกรรมของเด็กชาย ซึ่งช่วยให้ทีมสืบสวนสามารถหาเบาะแสในการตามตัวญาติของผู้ตาย จากฐานข้อมูลพันธุกรรมสาธารณะ ในที่สุดตำรวจก็สามารถตามหาตัวครอบครัวของโจเซฟได้ รวมถึงใบสูติบัตรของเขาด้วย โดยอาศัยการเทียบเคียงข้อมูลพันธุกรรมที่เหมือนกัน ระหว่างบุคคลที่เป็นตัวเชื่อม หลังจากมีการพบศพเมื่อ 65 ปีก่อน ร่างของโจเซฟได้รับการฝังไว้ที่สุสานไอวีฮิลล์ โดยมีป้ายสลักเหนือหลุมศพว่าเด็กชายผู้ไม่มีใครรู้จักแห่งอเมริกา แต่ในวันนี้หนูน้อยผู้เคยตกเป็นเหยื่อฆาตกรรมโหด มีทั้งชื่อและนามสกุลและครอบครัว รวมทั้งไม่เป็นเพียงเด็กชายในกล่องอีกต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ